นี่คือยูดูสาวกินข้าว ไปแล้ว กินข้าวให้นาต้าดูหน่อยไหน โอ้
เต็มปาก
เก่งไหมเก่งไหมเก่งมากเลย อุ้ยหมดปากเลยอ่ะพี่ไข่ อ้ามโอ้โห
โอ้โห
โซสาวแล้วอันเนี้ย
เรม่าเป็นหนุ่มแล้ว เก่งมากลูก
มากินข้าว
กินข้าว
กินดิ
ไม่เก่ง
ทำไมอ่ะ อยู่เองกินไม่เป็นเลย หืม ทำไมไม่กิน
ก็ถ้าพี่ไข่มีธุระแล้วเลยแม่ก็ไม่ต้องกินข้าวเลยทีนี้อ่ะเดี๋ยวแม่ฉีกให้
กินไม่เป็นเลย กินเองไม่ได้เลย ไม่มีดียากินไม่ได้เลย
เก่งมาก